สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Quarantine Diary ตอนนี้เราก็เข้าสู่วันที่ 5 ของการกักตัวแล้วครับผม เพื่อนจำได้ไหม เนื่องจากเมื่อวานเราได้เอกสารจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการให้เราไปตรวจโควิด-19 ในวันนี้นะครับผม โดยรอบของผมจะเป็นรอบแรกในกลุ่มประเทศของอินเดีย เนปาล แล้วก็สิงคโปร์ครับผม เป็นรอบประมาณ 9 โมงถึงบ่ายโมงประมาณนี้แหละ ขั้นตอนการตรวจโควิด-19 จะเป็นยังไง ผมจะพยายามถ่ายมาให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปอาบน้ำ แปรงฟัน แล้วก็กินข้าวกันแล้วกัน ตอนนี้มันเช้ามาก ดีไม่ดีอาจจะนอนต่ออีกรอบ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เริ่มเรียกห้องแต่ละห้องลงไปตรวจแล้วครับผม โดยจะ เรียกไปทีละประมาณ 3-4 ห้องประมาณนี้ อย่างที่เห็นกัน แล้วก็จะมีการขานรับว่าห้องนั้นห้องนี้รู้แล้วว่าต้องไปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็รอคิว ของห้องเรา เอาละทุกคน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกลงไปแล้ว เดี๋ยวก็ขอ ลงไปก่อนเนาะ จะออกจากห้องสักทีหลังจากไม่ได้ออกมานาน หลายสิบ หลายวัน ไม่ใช่หลายสิบวัน หลายวัน โอเค เอาคีย์การ์ดออก ลงลิฟต์แล้วทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าจะได้ทำยังไงบ้างเนาะ โอเค อ๋อ นี่คือบรรยากาศเนาะ เขาก็จะทำงานกันอย่างนี้ ก็ถือว่าทำ ชนาทิพย์ศรีวิรัตน์ครับ
ทำไมคนนี้มันต้องเขียน อย่าหนีนะครับ เอ็นตัวลงไปเลย
ของพี่ล็อต2ยังเหลือ422กับ423นะ
น้องโอม โอเค
โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว เร็วมาก กลับมาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตรวจโควิดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นในรูป อย่างที่เห็นในคลิปที่ถ่ายให้เห็นเมื่อกี้ก็คือ จะมีการสอด ที่ตรวจเข้าไปในจมูก แล้วก็ให้มาเก็บในปาก ซึ่ง ไอตอนสอดในจมูกคือความรู้สึกแย่มากเว้ยทุกคน ตอนนี้ยังรู้สึกอยู่เลยเนี่ย คือ รู้สึกเหมือนมีอะไรอ่ะ โอ้ยรู้สึกแย่จริงๆนะ โอ้โห เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ต้องรอฟังผลตรวจ ซึ่งเราคิดว่าคงจะมาในอีก 2-3 วัน ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ ซึ่งถ้าผลตรวจเป็นบวกเราก็อยู่ให้ครบ 14 วัน แต่ว่าถ้าเป็นลบเมื่อไหร่ เราก็ไปแอดมิทที่โรงพยาบาล นั่นแหละครับผม เดี๋ยวยังไง วันนี้เราก็ถ้ามีอะไรเราจะถ่ายมาให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ โอเค ไปกันก่อนเลย เอ๊ะ คนเห็นผมไหม มาไงเนี่ย ไอ้หนู ดูสิ ไอ้หนู สู่เจ้ามาจากไหน สู่เจ้ามาจากไหน ดูสิ อยู่ก็อยู่ตรงระเบียงห้อง ฮัลโหล ทำอะไรอยู่ไอ้หนู ไฮ สวัสดี กลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวเรา น้อย หนูน้อยน่ารัก นกอะไรอ่ะ สุดยอดเป็นใคร อุ้ย